สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุอนุพงศ์นะ FC เนาะตอนนี้รถปูนก็มาแล้วนะคะ หนามากนะ FC นะคะปูน6คิวนะคะ นะ6คิวไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหนานะ
เดินแนวให้ เดินแนวไปได้ เดินแนวอีกนะใช่อยู่นะ
เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้บ้างนะ FC เนาะ ก็หลายคนนะคะช่วยกันนะคะมี บ่าวนุนะมีช่างใหญ่นะคะจากเอ็มแอนแฟมิลี่นะคะพ่อฟื้นนะคะแล้วก็ลุงเสือปุ๊นะคะ แล้วก็ ป้าดานะคะ
อย่าเฝ้ากวาดออกไปพ่ออย่าเพิ่งกวาดไปเยอะใจเย็นๆใจเย็นนี่ตรงนี้ก็ยังไม่เต็มนี่พ่อจะกวาดออกไปทำไม พ่อต้องกวาดมาใส่เต็มเต็ม ไล่แดดออกเหล็กออกนะจ้านั่นน่ะเหล็กอะ มันบังแดดอะ
ฮะ น้ำมันแดว
อ๋อซอยมันสะก่อน
เพิ่นโทรนำ <laughs> เออเพิ่นโทรไปหาอ้ายเพิ่น
โทรหาอายมาโทร
เออข้านมา ว้าว
โทษน้ำอายคนมาซอยแน่วะ
อืม
คน
เอาตัวอะไรอีก
หนึ่งไวมากไวมาก
ไปแล้วคุณยังเข่าทางในไหมยัง
กำลังพักเที่ยงพอดี
เอาให้เพิ่นไปเข่าทางในดีกว่า
มา
เดี๋ยวลงมาบอกเอามือมา อ่ะปล่อยมาครับ
ลากเลย
เอาลงมา คืนพวกว่ายังไม่กล้าไป
ลากมานี่บอกเรื่องลากมาของเจ้า
พ่อเป็นพ่อผมเป็นพ่อ
Stop.
พอ
Stop, stop.
เอาละ
Stop. Stop.
เอาอ้อมไปทั้งหมดเลยครับป๋า ไปทางฝั่งนู้นนะครับปล่อยเขาตรงนู้นเต็มตัวเลย
ต้อง
เข้าช่องนู้นครับช่องสุดท้ายนู้นตรงซาเล้งเข้าครับผม
เพิ่นสิมาหม่องนี้บ่
ใช่ใช่คนจะมาหมู่นี้ไปรอบนึงแล้วไวมาก เราต้องย้าย
เปลี่ยนมุมก่อนนะคะ เอา เก้าอี้ออกให้เพิ่น
เดี๋ยวขอกระดองข่อยเดี๋ยวก็ปั๊บขึ้นบาทอยู่นะ ลงหัวใจ ไปคนลงหัวใจนี่
จะเหลือได้หลงหัวใจไม่ยาไหม
ลงหัวใจนี่ดีแล้วลงหัวใจนี่
ไม่หลงหัวใจ
เอาละ
โดนไม่เข้าหาเลย
ใจบางใจบาง ยาที่คุณมีนะ หมอสั่งหมอสั่งยาหมอสั่ง
ฮะ กล้องจ้าเอ็มได้ล่ะ
4-5 วันก็
มาเอาออกให้เราแม่ ปุ๊
ของไผ่นี่
ของจ่าเอ็ม
อยากได้น้ำได้หลายบ่ อยากจะสั่งดีอยากได้หลายก็สั่งเอาที่
สิบัดหลายนาทีแล้วบ่ คลิปแรกท่านได้ลง
อะไรคะ
อ้าวผู้ใดอันนี้ หืม
งาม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 
อยากมาซอยอยากมาซอยอยากมาซอย
ง่าย เข้าไปเด้เข้าถม บ่เห็นนั่นน่ะนะ
ใส่เงี้ยไปตักเอา
อยากช่วย มาแล้วปูนมาแล้ว อยู่ในร่มมาลงมาลง
ย้ายที่นะคะ
นี่น้าก็อยากช่วยบ่ลูก เอาหมักจกบ่ เอาบ่หมักจกนี่
เพิ่นว่ามันม่วนไอ้เนาะ
เอาไหมคะ ไม่เอา มันใหญ่
เพิ่นก็สิว่ามันม่วนหั่นแหล้ว
ใหญ่โพดมันหนา
เอานี่ เอามากวาดปูนเลย
มาไหมลูกเอาไหม
เอ๊ะ
ไปบุกปูนแล้วโพดเนาะ
ไปแม่ ไป เขินอยู่หั่นแหล้ว
เขิน ไหน
มา
ทันหรือเปล่า
เฮาก็เปลี่ยนมุมบาดนี้ เปลี่ยนไปมุมพุ่น
เปิดหน้าบ่ พักแล้วพักแล้ว เขามีน้ำประจำรถเขาอยู่
ใช่แล้ว อันนี้สยามข้างหลังกับปิดหรอบอก
ปิดแล้วคอยปิดเมื่อกี้นี่
ก็ใส่เยอะน้ำนะ
เปิดดีก็ได้
ไปเปิดที่ล่ะ
เราเปิดน้ำกัน
น้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวนุอนุพงศ์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ที่ว่าสัวนะค่อยๆน่ะ